ส่องรีแอคไก่ภาษิตเดือดกลางไลฟ์หลังฟังสวเสนอก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเป็นประเด็นที่แชร์ต่อกันอย่างมากในโลกออนไลน์ตอนนี้หลังนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาสวให้สัมภาษณ์ในกรรมกรข่าวคุยนอกจอยามเย็นโดยมีสรยุทธสุทัศนจินดาไก่ภาษิตอภิญญาวาทตูนปรินดาคุ้มธรรมพินิจร่วมเป็นพิธีกรโดยสว วันชัยออกมาระบุว่าอยากให้พรรคก้าวไกลรอจังหวะเหมาะดีๆเป็นฝ่ายค้านไปก่อนเพราะเห็นว่าทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้ดีและอยากให้สะสมประสบการณ์อาจจะให้เกิดความผิดพลาดเกิดความสะดุดรัฐบาลอาจจะมีอายุไม่ยืนยาวอยากให้อีกฝ่ายเป็นรัฐบาลหลังจากนั้นไก่ภาษิตถึงกับอารมณ์ขึ้นกลางรายการเพราะสวไม่เคารพเสียงข้างมากที่ประชาชนเลือกมางานนี้ชาวเน็ตต่างพากันแสดงความคิดเห็นในไลน์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไก่คือตัวแทนหมู่บ้าน